ถ้าหนูขอดูบิลย้อนหลังเนี้ยคือมันลดจริงไหมคะ
เราไม่ต้องดูบิลย้อนหลังอ่ะคือบิลค่าไฟเป็นศูนย์ทุกเดือน
ทุกเดือนเลยเหรอคะ
ทุกเดือน
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เป้พาทุกคนมาอยู่กันที่บ้านของคุณลูกค้าที่ไว้วางใจให้เรามาติดตั้งตัว Huawei Smart Charger ข้างหลังนี้เองค่ะ โดยทางตัว Huawei Smart Charger นะคะ มาจากแบรนด์ของ Huawei นั่นเอง เขาเนี่ยค่ะได้พัฒนาตัวชาร์จรถยนต์ไฟฟ้ามา ให้ตอบโจทย์สำหรับคนที่ใช้ระบบโซลาร์เซลล์แล้วก็ตอบโจทย์สำหรับคนที่ใช้รถยนต์ไฟฟ้า ข้อดีของเจ้าตัว Huawei จะมีอะไรบ้าง ไปดูกันดีกว่าค่ะ อย่างแรกที่สำคัญเลยนะคะ คือมีฟังก์ชัน Solar Priority ค่ะ ที่สามารถดึงไฟจากการชาร์จรถจากโซลาร์เซลล์นะคะ โดยที่ไม่ต้องใช้ไฟจากการไฟฟ้าเลยค่ะ สามารถมอนิเตอร์ทุกอย่างผ่านการชาร์จแอปพลิเคชัน ก็คือ Fusion Solar นั่นเองค่ะ อย่างที่ สาม นะคะ สามารถกำหนดวันเวลาชาร์จได้ด้วยตนเอง ตัว Huawei Smart Charger ค่ะ มีน้ำหนักเบาเพียง สาม กิโลกรัมเท่านั้น ดีไซน์ก็เล็กแล้วก็มินิมอลด้วยค่ะ และอย่างสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยก็คือมีโหมดการชาร์จอยู่ สาม แบบเลยนะคะ ก็มีเป็นแบบ หนึ่ง อาร์ เอฟ ไอ ดี card ค่ะ สอง ใช้ผ่านบลูทูธค่ะ และ สาม ก็ชาร์จผ่านแอปพลิเคชันนั่นเองค่ะ เมื่อปีที่แล้วนะคะ บ้านคุณหมอพิสุทธิ์เนี่ยได้ติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ไปกับทางบริษัท EV Power Energy ของเรา วันนี้ค่ะเราไปสอบถามความคิดเห็นของคุณหมอกันดีกว่าว่า หนึ่ง ปีที่ผ่านมาเนี่ยใช้งานโซลาร์เซลล์เป็นยังไงบ้าง ติดแล้วเนี่ยค่าไฟลดจริงไหม ไปหาคุณหมอดีกว่าค่ะ เป้อยากถามความรู้สึกของคุณหมอค่ะว่าติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์เนี่ยมาประมาณปีกว่าแล้วกับทางบริษัทเป็นยังไงบ้างคะ รีวิวความรู้สึกได้ไหมคะ
ก็เกือบสองปีที่ผ่านมานะถ้าพูดถึงก็เกือบสองปีก็เราเตรียมการ อของเราเองในแง่ของการที่จะใช้ระบบโซล่ามาก่อนหน้านั้นหลักๆแล้วเนี่ยผมมองเป็นสามประเด็นที่ผมเตรียมการไว้ในก่อนจะติดตั้งโซล่านะอันที่หนึ่งก็คือเรื่องของ save energy ก็คือประหยัดการใช้พลังงานถ้าติดตั้งโซล่าเนี่ยมันก็น่าจะต้องตอบโจทย์ตรงนี้
อ่า ใช่ อ่าช่วยลด
อันที่สองก็คือเป็นเรื่องของ Green Energy
อ่า
อ่าอันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ก็ตอบโจทย์ชัดเจนอยู่แล้วไม่ต้องไปบรรยายสาระสาธยายมากมาย
ค่ะ
นะ อันที่สามก็คือเรื่องของการที่เราติดตั้งโซล่าเนี่ยเราก็จะสามารถที่จะ สร้างผลกระทบในเรื่องของสิ่งแวดล้อมเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวันแล้วก็เรื่องของการเป็นตัวอย่าง
อื
เป็นตัวอย่างให้กับ
ม คนทั่วไป
home user อื่นๆ
อ่าแล้วติดไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะ สมมติว่าถ้าหนูขอดูบิลย้อนหลังเงี้ยคือมันลดจริงไหมคะ
เราไม่ต้องดูบิลย้อนหลังอ่ะคือทุกวันนี้นี่พอหลังจากที่เราติดตั้งไปช่วงที่ยังขายไฟคืนไม่ได้มันจะมีการกันย้อนเนี่ยเราก็จะจ่ายค่าไฟเนี่ยต่อเดือนนี้ก็ลดลงชัดเจน
อ่า
เนาะ อ่าแต่ว่าหลังจากที่
ปลดกันย้อนออกใช่ไหมคะ
ขายไฟได้แล้วเนี่ยตั้งแต่ประมาณเดือนเมษา ของปีที่แล้วนะครับหนึ่งบิลค่าไฟเป็นศูนย์
อ๋อ
ทุกเดือน
ทุกเดือนเลยเหรอคะ
ทุกเดือนเป็นศูนย์อันที่สองเราได้ค่าค่าขายไฟจากการไฟฟ้าเดือนละพันกว่าบาท
อ๋อ โอ้
นะ แล้วจนกระทั่งเรามีรถ อี วี เนี่ย เราก็ยังเป็นศูนย์อยู่ค่าไฟบิลค่าไฟเป็นศูนย์มาทุกเดือนแล้วก็
อืม
ค่าขายไฟคืนมันก็อาจจะลดลงเพราะเราใช้ในการที่จะผลิต
ชาร์จรถ
ชาร์จรถ
อ่า
นะครับแต่ว่ามันก็ได้ประมาณพันกว่าบาทอยู่ดี
ค่ะ
Huawei Smart Charger นี่ตอนก่อนจะมีรถ อี วี นี่เราก็เล็งๆไว้แต่ว่าของมันกว่าจะร้อนออกมาเนี่ยมันช้า
ยังไม่อ่า
มันช้าเราก็เลยใช้ไอ้ charger ของทาง บี วาย ดี เขาก่อน แล้วก็เราก็รู้สึกมันก็ ไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่ ไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่เราก็เลยคิดว่าไอ้ตัว
อ่า
Smart Charger นี่มันมีโหมดที่เรา จะ
ต้องการ
จะเป็นมิตรกับไอ้ระบบโซล่าของเราเออชัดเจ่นกว่าเพราะว่ามันเป็นโหมดที่เราต้องการ
โซลาร์เซลล์ อ่าใช
select ก็คือเป็นโหมด พี วี Power
อืม
อ่า prefer ก็คือโหมดโหมดที่มันจะใช้พลังงานเพียวๆจากโซล่าไม่
จากโซลาร์เซลล์ ไม่ดึงไฟจากการไฟฟ้า
ไม่ดึงไฟจาก grid ปกติถ้าเรา ใช้ charger อย่างนี้เนี่ยเราก็ต้องเล็งว่าแดดมันสัก สิบโมงกว่าสิบเอ็ดโมงมันประมาณห้าหรือหกกิโลวัตต์แล้วก็เริ่มชาร์จ
อ๋อแล้วก็ค่อยเริ่มชาร์จอ่า
แต่ถ้าเกิดแดดมัน drop ไอแดดมัน drop บางช่วงนะมันก็ดึงไฟจาก grid มาเยอะเหมือนกัน
ใช
เราก็ไม่ได้
่
pure ๆจากไอ อ่าไอตัว charger
โซลาร์เซลล์ อ่าใช่
แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นตัวนี้ผมคิดว่ามันน่าจะตอบโจทย์เราได้นะอันนี้ยังไม่ได้ใช้นะ
ใช่เพราะเพราะเป็น dynamic mode อยู่แล้วอย่างเงี้ย
อ่า คือคือเราคิดว่าถ้าเราเป็นตัวนี้เนี่ยปกติแล้ว เก้าโมงสิบโมงที่นี่เราผลิตได้ก็สองกว่าแล้ว
อืม
สองกว่าแล้ว
เพราะว่าที่นี่ติดสิบใช่ไหมคะ
นะแล้วก็ชาร์จได้เลย สิบ สิบกิโลวัตต์นะสิบกิโลวัตต์นี่ถ้า
อ่า
ถ้าเก้าโมงสิบโมงแดดพอมีก็ ชาร์จได้แล้วเพราะมันมันจะเกิน
ใช่
หนึ่งจุดสี่
อ่าใช่ใช่ค่ะเกินหนึ่งจุดสี่ก็สามารถชาร์จได้เลยใช่
เกิน หนึ่งจุดสี่ มันก็ชาร์จได้แล้วมันก็ไม่ต้องดึงไฟจากไอ้การไฟฟ้าเลย
เพราะว่าปกติถ้าเป็นตัวชาร์จเก่าใช่ไหมคะมันจะต้องรอถึงเจ็ดก่อนมันถึงจะแบบเริ่มชาร์จต้องดูแดด
อ่า เรา เราเราก็ดูแดดถ้าเราจำเป็นมันแดดมันยังไม่พอเราก็ต้องชาร์จล่ะแต่มันก็ดึงดึงไฟจาก
ใช่เพราะว่า
grid
อ่าใช่ค่ะ
แต่ว่ามันก็จะทำให้เราเอ่อมีการใช้ไฟจาก grid เยอะขึ้นเดือนนั้นเดือนนั้นเราก็จะมี บิลค่าไฟเป็นศูนย์อยู่แล้วเดือนนั้นก็ก็จะ ลดไอ้ค่าไฟจากไอ้ที่เราจะได้รับจาก พี อี เอ
อ่า
อ่าก็คือหมายถึงว่าเรา
ลดลงจากการขายไฟ
เราก็ลดลงแต่ว่าเราก็ไม่เราก็ถือว่าใช้รถไฟฟ้าแบบค่าไฟชาร์จฟรีอยู่แล้ว
อ่าใช่
ก็ฟรีฟรีหนึ่งค่าไฟใช้ในบ้าน ฟรีใช้รถไฟฟ้าเราก็ไม่ต้องจ่ายค่าไฟเพิ่ม
อ่า
เนาะไม่ต้องไปติด ที โอ ยู และยิ่งสมมุติว่าเรามีตัวหัวเว่ยมานี่ มันก็ตอบน่าจะตอบโจทย์หมดเลย
หนูถามคุณหมอได้ไหมคะว่าทำไมถึงเลือกที่จะใช้แบรนด์ของจะใช้ทางบริษัทเราที่เป็น EV Power อย่างเงี้ยค่ะคุณหมอรู้จักได้ไง
คือเรื่อง EV Power นี่เราก็ search ในหลายบริษัทนะผมก็ไม่พูดถึงบริษัทอื่นนะเพราะบางบริษัทนี่ก็แบบว่าแพง
อ่า
แพงเวอร์
<chuckles>
บางบริษัทนี่ก็ถูกกว่าของ EV Power เล็กน้อย ซึ่ง EV Power เราก็รู้สึกว่ามันก็เป็นราคากลางๆที่เรายอมรับได้ บางบริษัทนี่ถูกกว่าก็จริงแต่ว่าคุณภาพของผลิตภัณฑ์เขาไม่ตอบโจทย์เรา
อื
ไม่ว่าจะเป็นอินเวอร์เตอร์ของหัวเว่ยเราก็ถือว่าถือว่าตอนนี้มันเป็น
ม
priority ที่เรา เลือก
อืม
เพราะว่าเราเชื่อในเรื่องของมาตรฐาน แม้แต่ในเยอรมันเองก็ใช้ของหัวเว่ยเยอะนะตอนนี้
อืม
ในเรื่องของ EV Power Energy เนี่ย Service นี่เราก็ถือว่า ก็ให้ Service ที่ตาม ที่เคลมไว้
อาใช่
นะตามที่เคลมไว้แต่ว่า กว่าจะถึง ยี่สิบห้า ปีเราก็ไม่รู้แต่ว่าณ ณเวลาหน้างานตอนนี้ก็ถือว่าเขาก็ให้
<chuckles> ก็เป็นไปตามที่บอกตั้งแต่แรก
ให้ให้การดูแล หลัง การติดตั้งแล้วก็ดีอะไรต่างๆมีปัญหาอะไรผมก็ได้
อา ทักไปในกลุ่มไหมคะ?
ได้ความรู้จากช่างโก้ช่างโก้นะแกค่อนข้างจะใจดีแล้วก็ถือว่าเราก็ได้
อา อืม
พันธมิตรในเรื่องของการที่เราจะต้องการความรู้พวกนี้เราก็จะมี ช่างของ อี วี เนี่ยคอย support
อา
คอย support ไม่ใช่ support เฉพาะไอ้ผลิตภัณฑ์ที่เขาจำหน่าย
ก็เป็นอีกอย่าง ได้ค่ะ ยังไงวันนี้ต้องขอบคุณคุณหมอด้วยนะคะ ที่มาร่วมคุยกับเราแล้วก็แชร์ประสบการณ์ที่ติดตั้งมากับ EV Power กว่าเกือบ สอง ปีแล้วค่ะยังไงขอบคุณค่ะ
โอเคครับอ่าประมาณนี้อ่าประมาณนี้
ค่ะ และถ้าหากใครนะคะ สนใจทั้งระบบโซลาร์เซลล์แล้วก็ตัวชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าจากแบรนด์หัวเว่ยนะคะ ติดต่อมาทางที่ EV Power ได้เลยค่ะ ยังไงเป้ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่สนใจหรือกำลังตัดสินใจที่จะติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์หรือตัวชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าของ Huawei Smart Charger อยู่ ยังไงติดต่อมาได้เลยนะคะ วันนี้เป้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ